เป็นกุ้งแม่น้ำเลย
แล้วดูมันดิ
สวัสดีค่ะวันนี้มาดามตวง Vlog อยู่ที่ถนนทรงวาดค่ะเพราะว่าถนนสายนี้นะเป็นถนนธุรกิจเมื่อประมาณ80 ปีที่แล้วของที่กรุงเทพนะคะของที่เมืองไทยถนนสายนี้เป็นย่านที่มีบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่นเจียไตหรือว่า CP นั่นแหละแต่วันนี้มาดามตวงจะพามาร้านเด็ดมากเลยนะคะร้านนี้ต้องบอกว่ามีคอนเซปต์ที่ดีแล้วก็อาศัยบรรยากาศรอบด้านที่มีความเป็นเสน่ห์ของความโบราณเรียกว่าวินเทจนะคะวันนี้ก็เลยพามาที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านอีกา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  เขาก็ใช้โครงสร้างตึกเก่านะคะย่านถนนทรงวาดนี่แหละเอามาทำร้านเรียกว่าฮิปมากๆเลยนะคะดูตั้งแต่การตกแต่งร้านนะเป็นสไตล์วินเทจแล้วก็ร้านอยู่ชั้น2ขึ้นไปสามารถจะทานอาหารได้ที่ชั้น2ข้างล่างก็สามารถที่จะสั่งกาแฟนั่งดื่มกาแฟหรือว่ามีขนมเบเกอรี่ต่างๆขนมปังต่างๆดูน่ากินมากเลยค่ะ เราจะไปทานอาหารของร้านอีกานะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนชั้น2นะคะเพราะว่านัดน้องชายสุดหล่อไว้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาดามตวงก็นัดกับน้องชายสายกินคนสนิทรูปหล่อนายแบบอยากเห็นหน้าใช่ไหม คนนี้ไง
สวัสดีครับ
หล่อไหมล่ะ
อืมพอได้แต่ว่าสายกินเนี่ยขอให้บอก อ่า
ไปไหนนี่คือไปกินนี่คือรู้สึกจะตัวติดกันตลอดเลยนะสายกินกับสายมูเนี่ย
เรื่องกิน ครับใช้คำว่าเป็นร้านอาหารไทยที่เป็นแบบ original จริงๆเมนูหากินยากซ่อนตัวอยู่ในทรงวาด
ใช่แล้วก็ตึกนี้แบบเป็นเรียกว่าวินเทจมากๆเลยนะ
เก๋มากกับวิธีการ decoration ตกแต่งและถ่ายรูปได้หลายมุมสุดๆเลย
มากินที่เนี่ยพี่ว่านะพี่นึกถึงย้อนไปตอนที่เด็กๆอีกแล้วอุ้ยเขาบอกว่าคนแก่นี่ต้องคิดถึงตอนเด็กไหมอะ
อือหือ
แต่ว่าเราก็ยังไม่แก่นะแต่เราก็คิดถึงตอนเด็กเหมือนกันนะ
อืม <laughs> ยัง อาหารนะครับผม
เล็งไว้หลายอันมากเลยเพราะว่าถ้ามาคนเดียวเนี่ยยังไงก็กินไม่หมดชิมไม่หมดในครั้งเดียวคือต้องมาหลายๆคนก็เลยชวนน้องมาอันนี้นะผัดหมี่แดงใช่ไหมแต่ว่าเขาชื่อว่าผัดหมี่ลำปลายมาศ
อือหือ มีเนื้อสัตว์มีกุ้ง
มีกุ้งมีผัดใส่ไข่แล้วก็ใส่หมู
กินเลยนะ
เขาบอกว่าจริงๆที่นี่เขาก็มีนอกจากผัดหมี่แดง ยังมีผัดหมี่ดำด้วย ใส่ซีอิ๊วดำ
โอ้ เออเอออันนี้ก็แปลก
หากินยากอ่ะ
แล้วรสชาติจัดจ้านนะ
เอิร์ธมานี้เขาเรียกว่าแกงรันจวนแกงรันจวนหมู
อ๋อรันจวน
พอดีว่าพี่ว่าหุ่นพี่มันน่าจะเข้ากับหมูพี่ก็เลยสั่งหมูเขามีแรงแกงรันจวนเนื้อด้วยแหละ
แล้วด้วยความมีดีไซน์ที่นี่นะดูดิดูถ้วยซุปเขาดิ
อ่ะ อันนี้คือถ้วยกาแฟ
เป็นกาแฟเป็นถ้วยกาแฟแต่ว่ามีช้อนและช้อนนี่เป็นทองเหลือง
น่ารักมาก
แล้วใครอยากจะโซดาแบบนี้ก็ได้นะ
แล้วก็เห็นจานชามที่นี่ไหม
หืมมันหอมรันจวนจริงๆอ่ะ
ความหอมของแกงรันจวนในหม้อนี้เนี่ยพี่ว่าอยู่ที่เขาใส่ใจรายละเอียดนะโดยทั่วไปอ่ะแกงรันจวนอ่ะหลายๆร้านเขาก็ไม่เอาตัวหอมแดงอ่ะไปเผาแต่อันเนี้ยเป็นหอมแดงเผา
ยังเป็นสูตร original จริง
มันจะมีความแบบ ความหอมเนอะ หมูเปื่อยมากเลย แต่ถามเขาว่าใส่ส้มซ่าไหมบอกว่าใส่อันนี้คือติ๊กถูกไปได้หนึ่งละ
ๆค่ะ
มาค่ะเอิร์ธตอนนี้เราต้องกินข้าวดูสิ
ดูดิ
น่ารักไหม
ภาชนะใส่เออ
ช่างหาจริงนะ
อะไรก่อนล่ะ
นี่พี่เล็งนี้แหละ ปลาคังทอด อ่ะให้น้องก่อน
ปลากลางทอด
ทอดราดน้ำปลาปลาคังมาจากเมืองกาญ
ต้องเมืองที่แม่น้ำใหญ่ๆนะ
ครบ
รสชาติลงตัว ต้องเปลี่ยนมุมมองครับคนไทยส่วนมากจะคิดแค่ปลาคังลวก เรามากินแบบทอดน้ำปลา
ได้ยินเสียงไหม กรอบมากเลยจานนี้อร่อยเด็ด
ทอดดี
ทอดดีมากๆแล้วปลาไม่มีกลิ่นดินเลยนะบอกเลย
ทอดดี แล้วทอดดีแบบเนื้อข้างในก็สวยด้วยนะไม่ด้าน
ไม่แบบแห้งอันนี้คือเขาตัดชิ้นความหนานี่พอดีคำแล้วกินแบบอร่อยทอดก็ดี
สมกับความเป็น LAB เนอะ
เรากินต่อไปเราต้องเอาเผ็ดๆปลากายผัดกระเทียมโทนสด
เอาเผ็ด นี่หากินยากนะเขาจริงอะผัดแบบนี้แล้วผัดกระเทียมโทนด้วย ไม่ค่อยมีใครทำเนาะ
เขาเรียกว่าไก่ผัดขี้เมาราชบุรีร้านนี้คอนเซ็ปต์เขาแล้วเขาจะเอาแบบพื้นถิ่นต่างๆที่มีเมนูที่อร่อยแล้วเขาก็จะมาพัฒนาสูตร เขาจะเป็น
พะโล้ไข่เค็ม
พะโล้ไข่เค็ม มาเอิร์ธพี่อยากกินมากเลย
กุ้งครับ
กุ้งทอดเกลือ เป็นกุ้งแม่น้ำนะ
แล้วดูมันดิ
โอ้ว้าว จานนี้ราคาตามเมนูคือ 520 บาท
แม่วางไว้แม่วางไว้
520 บาท
ได้สองตัว เพราะว่ามันเยิ้มมาก
เออทำอะไร
ดูนี่นะ
เออทำอะไร อุ้ย
ข้าวคลุกมันกุ้ง คนชอบกินนะฟินตายไปเลย
ใช่ เอิร์ธกินข้าวคลุกมันพี่กินกุ้ง นี่นะคะเป็น หมึกน้ำดำมะนาวเขาก็จะต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะแล้วตอนเรากินเราก็บีบมะนาวนี่น้ำหมึกไปหน่อยหนึ่ง นี่ ที่นี่บอกเลยว่าเขาทำดีไม่มีกลิ่นคาวของหมึกปลาหมึกเลยเพราะว่าถ้าทำไม่ดีนะคาวคาวเข้าใจไหม
ใช่ข่าวใช่
เมนูอาหารที่นี่นะมาดูราคาเนี่ยเขาก็ประมาณแบบ100 200 300ประมาณเนี้ยต่อจาน
ใช่จับต้องได้เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่ายนะก็ลองมาดูนะคะร้านชื่ออีกาอยู่ถนนทรงวาดค่ะราคาอาหารก็เข้าถึงง่ายพี่ตรงว่ากินคนหนึ่ง800ก็อิ่มจุกๆแล้วอะ
แวะเข้ามาได้นะครับอยู่ถนนทรงวาดถ้าอยากจะ search ใน Google Map search คำว่า LAB อีกา
เปิดตั้งแต่เช้าเลย10 โมงถึง4 ทุ่มจอดรถยังไงพี่แอมเข้ามาพูดเลยจอดรถตรงไหนพี่
ถือไมค์พูดเลยก็ได้ครับ
ค่ะจอดรถเนี่ยถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะริมถนนเนี่ยจอดได้แล้วก็
พูดกับกล้องเลย
ที่จอดรถตรงศาลเจ้าเผยอิงจอดได้นะคะเลยไปอีก200เมตรก็จะมี ที่จอดรถของเบียร์ช้างจอดได้เช่นกันค่ะเวลาเข้ามาใจเย็นๆค่อยๆหาที่รถจอดรถนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าวนรอบใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะเสียเวลา
ถ้าใครที่คุ้นเคยกับสำเพ็งมาช้อปปิ้งเยาวราชอยู่แล้ววิ่งเยาวราชจนสุดครับเลี้ยวซ้ายสำเพ็งวิ่งมาจนสุดเกือบจะไปท่าน้ำแล้วก็เลี้ยวซ้ายวนอีกทีขยับมาอีกนิดเดียวร้านอยู่ซ้ายมือแถวนี้ก็จะมีเผยยิงมีที่จอดรถริมน้ำจอดรถข้างทาง
อ่ะ
แวะมาได้หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่อยากมาแบบว่าโอ้ยอาหารมันเต็มมื้อสำหรับแลบอีกาใช่ไหมเขาก็มีคาเฟ่ข้างล่างด้วย
มีคาเฟ่ข้างล่างต้องเรียกว่าร้านนี้ น่ารักแล้วก็น่าจะโดนใจทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆวัยรุ่นเขาก็ชอบแบบสไตล์วินเทจแบบนี้แล้วก็ เรียกว่าถ้ารุ่นแม่ของมาดามเนี่ยมาถึงอาม่าก็ต้องคิดถึงความหลังเก่าๆแน่ๆเลยที่ว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่คุ้นเคย มาค่ะร้านนี้นะคะอยู่ข้างๆร้านอีกา
ครับ
เราก็มาเห็นร้านตอนแรกไม่ได้ plan เลยแล้วก็เปิดประตูเดินเข้ามา ว้าวมากเลย
ใช่ร้านนี้คือ FV
ชื่อว่า FV
FV จริงๆเนี่ยเขาบอกตัวเองว่าเขาเป็นร้านขนมไทย
อ่ะ FV ย่อมาจากอะไร
ไม่รู้
เขาบอกว่า F ก็คือ fruit
อ่า
V ก็คือ vegetable
อ๋ อ
fruit and vegetable ก็เลยเป็น FV ง่ายๆแล้วพอเดินเข้ามาเราก็จะเห็นแบบโครงสร้างซึ่งจากข้างนอกเนี้ยดูตึกโบราณโบราณนะเดินเข้ามา
เออ
เพดานเราจะเห็นเป็นกระจก reflect ข้างล่าง
ใช่ใช่
แล้วก็พอเข้ามามองย้อนกลับไปเนี่ยก็จะเห็นภาพเป็นแบบ
มีเรือนไทยอ่ะมีเรือนไทยหนึ่งหลังอ่ะ
เรือนไทยเหรอ อันนี้เรียกเรือนไทยเหรอ
อยู่ข้างในเป็นเรือนไทยแต่ว่าเป็นเรือนไทยอีกหนึ่งแบบ เดินขึ้นข้างบนบ้านได้อยู่ตรงมุมนู้นมุมนี้ตรงนี้เราเหมือนศาลาข้างนอก
แล้วดูขนมดูน้ำเริ่มตั้งแต่น้ำนะคะ
อือหือ
น้ำเนี่ยเขาให้ concept ว่า unwanted พวกพืชวัชพืชต่างๆน่ะจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาเอามากินได้เอามาทำน้ำต้มกินได้แต่ว่าคนสมัยใหม่แบบในเมือง
มองว่ามันแบบเออ
เราไม่รู้จักอย่างอันนี้คือมาแปลกใจมากเลยของเอิร์ธได้น้ำอะไร
กระสัง
กระสังก็คือพืชชนิดหนึ่งน้ำมายาลาบ
ไอตัวมายาลาที่แตะแล้วมันหุบหุบนะ
อันนั่นแหละ ใครจะคิดล่ะเกิดมาตั้งแต่เล็กจนแก่
ไม่เคยคิดว่ามันกี่ได้
ไม่เคยคิดนึกว่ามันก็แค่เป็นวัชพืชรส
อ๋อ แต่ทั้งหมดเขาบอกว่ามันมีสรรพคุณทางยาด้วยใช่ไหมี
ม เขาเขียนไว้แต่ว่ารสชาติเป็นไงเอิร์ธลองกินน้ำกระสังดูก่อน
ก็มีความ เขียวๆที่มันเป็นพืชเนอะนะครับแล้วก็มีความขื่นนิดๆแต่พอปรุงผสมด้วยน่าจะมีน้ำผึ้งแล้วก็มะนาว
อืม ใช่
มันทำให้แบบกินแล้วก็สดชื่น
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นผักหรือเหม็นเขียวมากมายมันไม่ขนาดแบบน้ำสกัดโคโลฟิลเลยขนาดนั้นไม่เป็นประมาณนั้นส่วนน้ำมะยาลาบอันนี้หอมแฮะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าไม่ไม่ไม่ อือหือ
หอม พี่ว่ามีความหอมของเหมือนกับกลิ่นน้ำตาลน้ำเชื่อมอะไรสักอย่าง
ผักกระสังมีเบต้าแคโรทีนสูงมีวิตามินซีมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระช่วยแก้อาการอักเสบและลดกรดยูริกได้ชามไมยราบเย็นช่วยลดน้ำตาลในเลือดฟื้นฟูร่างกายจากความอ่อนเพลียช่วยให้ผ่อนคลายหลับสบาย
แล้วก็นี้ น้ำขมิ้นอ้อยสายมือ
ขมิ้นอ้อยช็อตดื่มตอนเช้าช่วยบำรุงสมองเหมือน boost อะเหมือน reboot
เหมือน booster
ใช่ลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมดื่มหลังอาหารเพื่อจะช่วยย่อยแก้ท้องอืด
เปรี้ยวอ่ะอันนี้คือกินแล้วตื่น booster มากเลย
อือหือเออแต่ boost จริง
ก็น่าจะวิตามินซีน่าจะสูง
วิตามินซี
แล้วก็อันนี้บัวลอยจิ๋วน่ารัก ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าดังโงะไหม
ใช้ inspiration มาจากดังโง
แล้วก็มีข้าวเหนียวลืมผัว
อ๋อข้าวเหนียวดำ
แล้วเขาก็บอกว่ากินเปล่าๆก็ได้หรือว่าจะ
จะกินเป็นแห้งก็ได้หรือจะกินเป็นบัวลอยน้ำก็ได้
เอา แล้วก็มีกะทิราดแล้วก็มีงาขี้ม้อนมาใส่ แป้งข้าวเหนียวมันก็เหนียวเหนียวหนึบๆนะ
อารมณ์ดังโง่จริงๆนะ
ดังโงะเลย
แล้วกะทิก็จะมีความหวานความมันกินแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะกินแบบเอาทั้งลูกแช่ลงไปในน้ำกินเป็นน้ำอย่างนี้เลยก็ได้
ถ้าเป็นแบบว่าบัวลอยกินเนี่ย
แล้วก็ตัวเนี้ยสรรพคุณทางยาเยอะมากงาขี้ม่อน
เขาเรียกว่าเป็น antioxidant สูงมากสำหรับ
ใช่
คนไทยนะฝรั่งแบบว่าวิ่งหา
ใช่ ใช่
คนไทยไม่ค่อยใช้ยกเว้นแต่ว่าทางภาคเหนือพี่จะรู้จักงาขี้ม่อน
ส่วนมากจะเป็นน่าน
น่านทางภาคเหนือนะโอเคก็เป็นอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวเก็บท้องไว้มีร้านหน้าต่อร้านนี้ว้าวแล้วเราต้องว้าวให้สุด